คือจั่งเกวียนบ่มีไม้ค้ำ หน้างำลงใส่ขี้ดิน คือจั่งนกตายตกญ้อนฟ้าพิง แค่ได้ยินคำว่า เฮาบ่ฮักกันแล้ว เฮาบ่สมกันแล้ว มีแต่แนวเหม็นขุยไปหน้า กับคำมโนไว้จนเติบบ่ซั้นว่า ก็สิมาอย่าเว้า แต่นกเจ่าบินใจจะหนี ฮักเขานี่อยู่คนละกำฝ่าย ขี้ข้าเงาะป่าบ้าใบ้ บ่ควรคู่รจนาน้อง ใจประสงค์ห่างกลางบ้าน ก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามคอ ความฮักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ่า